ส่องบ้านหมอปลายพรายกระซิบที่ไม่มีใครเคยเห็นอลังการสมฐานะราชินีหมอดู เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักและหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับหมอปลายพรายกระซิบผู้ออกสื่อพร้อมคำทำนายโรคระบาดที่แม่นยำเมื่อหลายปีก่อนจนทำให้เธอนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกในนามหมอปลายพรายกระซิบวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องบ้านของหมอปลายพรายกระซิบที่ไม่มีใครเคยเห็นบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการสมฐานะราชินีหมอดูโดยงานนี้หมอปลายก็ได้เปิดบ้านเต็มๆครั้งแรกในรายการตีท้ายครัวบ้านของเธอนั้นจะสวยขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมกันเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ